จะไปรออะไรอ่ะ 5060 5060 Ti นู่น เดือน 7 เดือน 8 ปี 2025 นู่น ผมเห็นบางคนถามหาราคาแล้วว่า 6060 Ti จะกี่บาท มันยังไม่รู้ครับ 80 เพิ่งเปิด 90 เพิ่งเปิด 70 Ti 70 ก็เหมือนกันถามราคากันแล้ว ยังไม่รู้เลยมันจะมาเมื่อไหร่วันไหนแน่ๆ อ่ะ เครื่องนี้ 40,000 กับอีกหลักไม่กี่ร้อยอ่ะ ตีกลมๆสักหมื่นอ่ะตีกลมๆสัก40,000แล้วกัน CPU ครับ 13 400F การ์ดจอ ZOTAC 4060 Ti แต่เป็น 60 Ti ที่ RAM 16 กิกนะ RAM 16 กิกนะครับ เผื่อทำงาน เผื่อเล่นเกมที่ resolution สูงๆ หรือจะเป็นสาย rendering ใช้ RAM การ์ดจอเยอะๆ ก็ทำงานได้ดีนะครับ ซิงค์ลมใส่เพิ่มให้ 13 400F หน่อย ตัวนี้คือ Deepcool ครับ AG 400 Plus ตัวราคาไม่แพงครับ ตัวประมาณ 1,000 บาท ได้พัดลมประกบเหมาะมากกับ Core i5 ได้หมดอ่ะ 12 400 13 13 400 14 400 ได้หมดเลย และดูดีด้วย ถึงมันจะไม่ใช่ฟินสีดำก็เถอะ แต่เย็นนะครับ และราคาไม่แพงเหมาะมาก อ่ะ ถัดมา Power Supply เป็น PK 650D ตัวนี้คือของ Deep Cool เหมือนกันนะครับ แล้วเราเติมพัดลมเข้าไปเนี่ย อันนี้เป็นแพ็ค3นะ ID Cooling AF 125K Trio ราคาไม่แพง แต่ว่าเราใส่ได้แค่ 2 ตัวครับ ล่างดูดเข้า 1 บนดูดออก 1 นะครับทำไมถึงได้ใส่แค่ 2 ตัว เพราะว่าจริงๆ จะใส่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง แต่มันติดไปหมดเลย สาย front panel ตรงเมนบอร์ดบ้างแหละ สาย power supply บ้างแหละ สายไฟเลี้ยงการ์ดจอบ้างแหละ ก็เลยติดได้แค่ 2 ตัว ล่าง 1 บน 1 SSD เป็นตัวนี้ครับ KLEVV CRAS C910 1 TB แล้วก็ RAM เป็น KLEVV เหมือนกัน CRAS V RGB 6,000 32 กิก ชั่วโมงนี้หลายๆ คนมักจะรู้กันแล้วนะครับว่า Commix เนี่ย SSD กับ RAM จะใช้หลักๆ คือ KLEVV มันมีเหตุผลครับ 1. ของดี RAM เนี่ยเปิดติดค่อนข้างง่ายในเรื่องของ XMP กับบอร์ดทุกซีรีส์นะครับ Intel AMD ได้หมด SSD ที่เลือกใช้ KLEVV เพราะราคาดี Performance ดี ที่สำคัญแบรนด์ KLEVV แม่งประกันดี เสียไม่ต้องรอนานถ้ามีของเปลี่ยนให้ทันทีเลยวัน 2 วันคุณได้ของใหม่เลย แม่งเจ๋งจริงนะครับโดราคูเขาจัดให้ อ่ะเมนบอร์ดลืมพูดถึงครับ เป็นตัวนี้นะจ๊ะ Wi-Fi ด้วย MSI Pro Series B760M-A Wi-Fi ราคาไม่แพงเหมาะมากกับพวก i5 Gen 12 13 14 ได้หมด และนี่คือ 40,120 บาท 40,000 คุณได้แบบนี้ครับ เคส SAMA IM01 เล็กๆ ไซส์มินิ แต่ใส่บอร์ดไมโครได้ใส่ power ใหญ่ได้ ลองดูแล้วกันครับ Commix รับจบทุกระบบให้เหมือนเดิมครับ